นางน้อยมานี่ นางน้อย
โอเค อ่ะยกขึ้นยกขึ้น ยกตูดตูดขึ้น
ป้อนนมน้องน้อยนะคะตัวเล็กไหม เนี่ยตัวเล็ก <coughs> เอาละ จับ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  เอ้ย อ่ะขาอันก็ได้ จับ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 ตอนนู้นไม่กินตอนนู้นชอบกินหญ้าตอนนู้นอิ่มแล้วกินหญ้าดีกว่าคิวต่อไปเป็นกระต่ายนะคะกระต่ายไป อ่ากระต่ายค่ะ ลงมา เย้ นั่นก็มีแครอทด้วยนั่นน่ะ ใช่ วันนี้หนูจะมาปั้นและบิด ไหน ตัวอ่ะสีขาว ตัวนี่นี่ทางนี้ทางนี้อ่ะ อันนี้คือไก่นะครับ แม่ อันนั้นแม่ ทำไมแม่มันยาวจังเลยดูอันนั้นคืออะไรอ่ะทำไมยาวมากอ่ะดำหันหน้ามาหน่อย ดำหันหน้ามาหน่อยขาวหันหน้ามาหน่อยขาวหันหน้ามาด้วย ขาวส่วนต่อไปคือแพะนะครับโอ้แพะแพะ ไปหาแกะอีกรอบ ม้ากับเขา หนูเคยขี่แล้วนะรถม้าแฮะ ทำไมม้าตัวใหญ่จังเลย